ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับกันมากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัดหน้าจอแบบที่ผมกำลังอัดอยู่นะครับ แบบละเอียดที่สุดนะครับ ก็ทำตามกันไปพร้อมผมเลยก็ได้นะครับ อันดับแรกเราต้องมีโปรแกรมนี้ครับ นี่นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งหาเราได้ใน โฟร์แชร์ นะครับ เราก็เขียนชื่อตามนี้นะครับ โหลดใน โฟร์แชร์ นะครับ และส่วนอีกอันนึงก็คือโปรแกรมนะครับ ตัว B นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับผม อันดับแรกก็ติดตั้งนี้ก่อนครับ กดติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดเลยนะครับผม ให้เรากดอันที่สองนะครับ โปรแกรมนี้เราไม่ต้องปิดเครื่องนะครับ ไม่ต้องแบบว่า รู้เครื่องแล้วปิดเครื่องไปมันก็จะรู้เครื่องอย่างนี้นะครับ แบบว่าเปิดเครื่องไปนี่ก็รู้ได้แล้วครับ แล้วกดอันที่สองนะครับผม ผมก็กำลังทำการรู้อยู่นะครับ ทีละขั้นตอนนะครับ เราให้กดอันสีแดงนะครับผม มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มออกเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปโปรแกรมนี้นะครับผม ที่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ แล้วก็มันจะให้อัปเดตคุณก็อัปเดตนะครับ มันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม นี่ครับ มันก็จะดีขึ้นกว่าเดิม เรากดค้นหานะครับ มันก็จะเซฟที่เราค้นหาไปด้วยนะครับผม ให้เขียนตามนี้เลยนะครับผม S C R E E N C A S T นะครับผม รอมันสักครู่นะครับผม แล้วเราก็เลื่อนหานะครับ นี่นะครับผม กดติดตั้งแล้วก็กดเปิดเลยครับ แค่นี้ก็ทำการอัดหน้าจอได้แบบผมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับผม ผมก็จะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆกันนะครับผม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันนะครับผม ขอขอบคุณครับ